สวัสดีครับ นาริตะจัง อ้าว ยิ้มหวานๆสวัสดีค่ะก่อน พูดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
อาจารย์ค่ะ
พูดเพราะๆค่ะ ช้าๆค่ะ
เจนี่ใครแม่
My name is
พี่แพรดูนิ่ง
<laughs> พี่แพลวดูนี่
อ๋อพี่แพร
ฉันไม่ได้สอนนะจ๊ะฉันพูดครั้งเดียวตอนนั้นนะคะ
พี่แพร วโอ้
น้องพูดเองนะคะ
ย
ไม่
จ่าพี่แพร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ว
ไหนลูก
ไม่รู้แม่
ครับผม โอ้ย ของขา
อะไรคะ กินเบิร์ดเจ้า
ขาของของขาดิลูก กดแชร์ไอ้ก็กดแชร์เข้าพีพีให้หน่อยนะกำลังไลฟ์ใน
อ่า
แม่ตัดผมใหม่นะวันนี้ใครดูออก หรือว่าดูไม่ออก แต่ฉันจะไปข้างหน้า
ซอยมันบอ ซอยมันบางมันบอ
ซอยสไลด์ข้างหน้าให้มันแบบเป็น layer นิดนึง เพราะว่า มันยาวไปแล้วมันร้นรวย เจ้าน้อยแม่ก็จะไปตัดหนาใหม่
วันนี้ขายอะไรบ้าง
ฮะ
อะไรกันเนี่ยแก
ใส่ชุดกีฬายังไง ให้ดูเป๊ะ เราต้องแต่งหน้าสิคะ
โอ้
โตเกียวตอนตัวนี้พี่ ทำไม ทำไมทำไมเพื่อทำไม
แกทำไมแก
เดี๋ยวมาทำไม เพื่ออะไร
อย่า อย่าเตะมันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่บอล นี่เอามาเรียงใส่นี่เร็ว เอามาเรียงใส่นี่มา
อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้ใส่
บอสครับของเงินสด
โอเค อยู่ไหนวะ
แล้ว
เขามาส่งรถแล้วใช่ไหม
ครับผมอยู่หน้าบ้านครับ
โอเค อู้ไปดูหน้าบ้านดีกว่ารถมาแย่วรถมาแย่ว
อะไร
นี่ไง
รถ
เกียวเกียวเอาหมอนมาครับโนโน
รถกบ
รถเจ้าชายกบมาแล้ว
เอาไปทำเอ่อตากบ
หนูตัดผมใหม่ค่ะทุกคนเห็นไหม
สองเออเออน่าจะไหม เปลี่ยนซะบ้าง
แต่ว่าจะไปตัดทางไหนมันสั่นน้องพี่
แต่บอลเอนะเฮ็ดคือค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
สวย
แค่นี้เหรอ
ใช่
พอแล้ว
นี่แหละ
บอลเอน่ะทำมาสวย
ดูเด็กลง
อุ้ย
เออใช่
บูคัตอะไรเขาเรียกบูคัตยาว
มันเหมือนดูหน้าเด็กเลย
อุ้ยตายแล้ว
ไปเร็ว
พี่แพรวพอนะ
โอ้ยพระจันลูกเขาจะเอื้อนพี่แพ้วบ่
จนลูกเอิญพี่แพรวพอนะ เออ
<laughs> เอาใจแม่เป็นเป็นดอก คันแม่คันแม่อัน คันแม่จมเนี่ยเพิ่นก็สิหัวเด้
พี่แพรว
เมื่อวานนะแม่บ่นให้ไม่ขอเล่นโทรศัพท์เลยนะจ๊ะ ไม่ขอเล่นเลย
ใช่
ขอไปเล่นสนามเด็กเล่น ไม่ได้ค่ะ
ดีมาก
วันนี้หนู หนูทำตัวไม่น่ารักแม่ไม่ให้เล่นค่ะ
อืม
ก็หูจักว่าโอเค
อืม
ต้องปรับปรุง
ใช่เลิศมาก
แก้ไขแล้วแม่จะพาเล่นอ่า มา
มันบ่ดีดอก
เอาเด็กๆไปหมดแย้วไม่รอแม่เลย ทำไมไม่รอแม่เลยล่ะ มาแล้วหยอ เอาไปแล้วเหรอ เอ๊ะแต่จะห่อผ้าทำไมลูก ไลฟ์สดค่ะแชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ไปหน้าเพจหน้าเฟซละ <laughs> พี่แพรว สวัสดีค่ะทุกคน ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะอ่ะวิ่งดีๆนะลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ พี่แพรวเหรอคะ ให้ จะเอาขึ้นมาเลยไหมอ๋อเราจะออกไปอยู่แล้วใช่ปะ โอเค
ของให้อ่าอะไรนะ
ประกัน
ประกัน
โอเค
ใบกระจก ของกระจกรายละเอียดกระจก
เดี๋ยวเอามาให้แพรนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหลงวางไว้อีก ตัวเองต้องเก็บเอง
เอาไว้ในรถก็ได้เขาส่งมาเรียบร้อยแล้วก็ไปให้กับ
เออ
ประกันเรานี่ให้ประกัน
เออ
แต่กระจกดีเลย
ถ่ายปะล่ะคือหมายถึงว่าถ่ายให้ประกันก่อนปะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาพี่เขาได้ว่าให้ทำยังไง
จะแชร์ให้ก่อนค่ะ
ดีครับ
อาปี หอบซื่อๆหอบซื่อๆอยากหอบ เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ต่ำกันแล้วใคร
อ๋อใช้ไม่ไร ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ เนยแต่มาเรียกพี่แพรว เนยแต่บอกว่าพี่แพรว
ขยะ คน
โอ้
แต่แต่อะไรที่เอาไปซื้อ
ฮะ
จักรยาน
จักรยาน
ตะ
จักรยานลูก นี่ดิ
รถอะไรเกียว รถกบ
ไม่ใช่ลูกกบ
รถอะไรครับ
รถกับพี่กัน
อะไรนะครับ
รถสามพี่กัน
รถปะปีสัน
หัวจะคว่ำแท้
โอ้โหดูดิ
รถปะปีสัน
อันนี้รถกบไม่ใช่เหรอครับ รถกบ
ไม่ใช่ลูกกบ
รถอะไรครับ
รถคอปี
อ๋อ รถสวยไหมครับ
สวย
อ่ะเกียวไปขับดูสิ
ครับผม
มีตุ๊กตา
เกียวไปขับดูสิ
ใช่ใช่เพราะพรบมันขาด
รถปะปีสัน
ไอ้ป้าวงกลมขาด
หูจักเบิด
โอ้ยของเกียวอยู่นี่
ไหนของเกียวอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไร
นะครับ
รองเท้า
รองเท้าใช่ไหม
อันนี้มาดิ
เอาไปไหมไม่ใช่
อันนี้เพิ่งซื้อมา
ซื้อหรือยังไม่ซัก
เอาไปซื้อ
เพิ่งซื้อ นี่
นี่ไงรองเท้าเกียว
หน้ากันยาเดือนหน้า
สวยจังเลย
อย่าบอกว่าตังอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
อุ้ยมีตังค์ด้วย
มาอย่าหยิบรถมาให้
เอาออกไปเอาออกไปออกไปให้ยายแกะ
ได้ได้แล้วนี่ไป
อืมอ่าออกมาลูกออกมาครับเกียวเอามือออกครับ
โอเคครับ
ไหนเกียวขับรถให้ดูหน่อยสิ เกียวขับรถให้ดูหน่อยสิ
มาเข้ามา
โอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ขาด ยังไม่ขาด
ใครจะขับก่อน
บอกว่า
อ่ะหนูหนูวางผ้าก่อนลูก
ไม่น่าค่อยต่อ
อ่ะเอาผ้าออกมาก่อนเอาผ้าออกมาก่อน
มาฝากยายก่อนมา เอาผ้ามาไว้กับยาย
โอ้ ขึ้นทีละคน
โอ้โอ้โอ้
ขึ้นทีละคนค่ะถอด
ขาด
มาขึ้นรอพี่ตานะฝั่งโน้นไปให้เนาะอ่ะเอาขึ้นก่อนพี่ตาขึ้นก่อน
ไม่ไม่ลืมไม่ลืม
อ่ะอ่ะพี่แกรอก่อนครับ
รอก่อนทีละคนนะครับตามคิวนะ
อ่า อ่า
ได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่ขอนั่งก่อน
อ่ะพี่ตาลงมาให้น้องบ้างครับมา
อ่าให้น้องหนูไปฝั่งนั้นก็ได้โอ้ยเกือบ <laughs> เหยียบเหยียบแล้วลูกเอ้า
อ่ะเอาหัวหัวหัว
เดือนหน้า การเดือนหน้าขาดเดือนหน้ากันยา
อ๋อโอเค
เจ้าขับรถบึนบึน
บึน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 
<laughs>
อ่ะครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ขับไม่เป็น
แม่แต่ใส่กางเกงเสียเกียวหรือเปล่าสัน ป้าพันว่า
โอ้โอ้โอ้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้ว
ปลามันร้อนใช่ไหมลูก มันร้อนใช่ไหมออกฝั่งนั้นก็ได้ลูกออกฝั่งนั้นก็ได้
รถใครครับเกียวครับรถใครครับ
ขับรถเกียว
อะมั่วอีกแล้ว
<laughs> รถใครครับ
เกียว
ว่ารถเกี่ยวแล้วล่าสุด
เมื่อกี้ยังบอกรถปีซันอยู่เลยกลายเป็นรถเกียวแล้วเหรอ โอ้ กลายเป็นรถเกียวแล้ว
หินกระเด็นนะคะหินกระเด็นแล้วกระจกแตกอันนี้ใส่แล้วเรียบร้อยนะคะใส่มาใหม่แล้วรอนานมาก
แล้วถ้าแบบเด็กบอกตรงนี้
อยากลงอ่ะ
น่ารักจังเลยเอามาฝากยายไว้มา
อยากลงมาครับ สรุปแล้วรถใครครับ รถเกี่ยว
รถแบบพี่ซัน
อ่า
รถแม่รถแม่รถแม่
รถอะไรนะ
รถกบ
กบรู้ด้วย รถกบด้วย รถกบ
รถใครอ่ะ รถใคร
รู้ด้วย
รถเกียวหรือรถตีซันรถใครครับ
กบภาษาอังกฤษอะไร
Frog.
โอ้โหเก่งนะเนี่ย ร้องเพลงภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
ใส่ไม่ได้ สี่สอง
เยี่ยสุดยอด
คนสวย
อ่า
สอง
แตงโมเหรอคะ
ว่าดีไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ว่าดีไหมล่ะ
เย่เก่งมาก watermelon
เฮ้ย
ว้าย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลุดแล้ว
ว้าย ข้อรุดแล้ว
ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนเย็นดี
ไป
หน้าตาเหมือนเกียวเลย เนี่ยหน้าเหมือนน้องเลย
เกียวเกียวอันนี้หน้าตาเหมือนเกียวเหรอ
หน้าเหมือนน้องเลยอ่ะหน้าเหมือนเกียวเลย
อ่า
หน้าเหมือนเกียวเลยครับ อุ้มดีๆนะครับ
อ่าเอาเนี่ย
เข้าบ้านไหม
ไม่
อันนั้นของใคร
ในตาเอาไหมเนี่ย
เอาไหมคะ
ในตาเอาไป
เอาไหมคะ
Thank you
มันอุ้มน้อง
อุ่นนะอ่า
บักละ คำแพง
ยายโอชินสวัสดีค่ะ
ถ้าหนูลงมาได้
ไม่ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้
สกปรกนะคะ น้ำสกปรกนะคะ
ไป
ลุย
อ่าเข้าบ้าน
เข้าบ้านครับ
ไม่ยังไม่เอาขึ้นใช่ไหม
ยังครับเดี๋ยวเราไปข้างนอก
เดินดีๆนะจ๊ะ ฮึบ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 ไปไหนจ๊ะเดิน โอ้ยโอ้ยอืม
เน่าแล้ว
อยากทำไอ้นี่มากเลย เอลิพาร์อะไรนะ
Easy Pass
หนูก็ไม่ทำสิ
แม่ แม่
จ๋า
พี่แป้งแม่รู้ไหม แม่
ถ้าถ้ายังไม่ทำเราก็หยิบจากคันอื่นไปก่อนก็ได้
แม่ แม่แม่แม
จ๋าจ๋าจ๋า
่ แม่
จ๋า
ค่ะอันนี้คือแป้ง แป้งที่แม่ใช้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องไปไหนแล้วคะ
คือภาษาอังกฤษเรียกว่า power puff
หรอ โอ้โห
เอาล่ะ
Power Puff
ไปไหนมาครับผม
มีรถพ่อบ้านด้วยมีรถน้องก้อยด้วยค่ะไม่ได้มีรถแพรคนเดียว
เข้าบ้านร้อนเหรอครับ เอามาฝากยายไว้ก่อนไหมเดี๋ยวน้องหลง
<laughs> นั่นรถคุณอาค่ะมีรถคุณอาด้วย
ระวังลื่นนะครับเกียว ระวังลื่นนะ
ไปตัดทรงแม่แพรดีกว่าภาษา
อาเข้าบ้านครับ เกียวครับ เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว คือเจ้าของครับตุ๊กตา
ระระ
คนนี้จะแก่คนนี้จะแก่กว่าฉันแล้วเนี่ย
ระ
ใครใครชนกระถางแตก
ใส่
เนี่ย
มันอันนั้นมันล่าวบ่หรือว่าเพิ่นโอ้เพิ่นถอยรถบ่
น่าจะโดนชนน่ะน่าจะมีใครถอยชนน่ะ เนี่ยกระถางแตก
แต่ถ้าแตกขนาดนี้หนูว่ารถก็ไม่น่าเหลือ
หรอ ไอ้นี่ไง
นี่ไงอาเจอละ
ไม่ไม่น่าจะโดนตรงล้อน่ะ
ไม่มันสูงไป ใช่น่าจะเดินตรงรอ
น่าจะโดนล้อ
ใครเข้าบ้านก่อนชนะเลิศเอาวิ่งเลย
ใครเข้าบ้านชนะเฮ้เฮ้เฮ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อย
อะไรนะ
ยังไงยังไง
จะบ่พิมพ์มัน คือมาจะบ่พิมพ์คือพิมพ์
แม่
จ๋า ไปกันเลยค่ะ
แม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแม่แม่หนูชนะแม่หนูชนะ แม่ตอนนี้หนูเจ็บ
เป็นจัง
หนึ
ไม่เป็น่ไรลูก
งสองสามสี่ห้า
ชนกันกับหมู ชนอันคนเล่นกับหมูแล้วอันหมูอัน
เย้ เอาใหม่ไหม
อันถือถืออันนี้ หัวต่ำกันหัวต่ำแขว
แล้วจะไม่มา
หัวต่ำแขวปะเนี่ยคุณครูก็บอกอยู่บ้าน่
หนึ ง
ไปเล่นกับหมูแล้วหัวต่ำ
สองสามสี่
อ้าว
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ อยู่ไหน โป้ง
โอ้ยอยู่ไหนอยู่นี่พะนะ
เกียวเป็นเกียวปิดตา
ไอ้หนูไม่กิน
เอ๊ะเดี๋ยวดู
นับแล้วนับหนึ่งถึงสิบไหมครับเดี๋ยวมานับตรงนี้เร็ว
นับมาเกียวนับ
ให้ ให้พี่กับปะปีไปซ่อนเร็วๆเกียวนับเร็ว
ไปห้องน้ำสิ
นับให้ถึงสิบนะนับใหม่นับใหม่ นับดังๆนับดังๆ อย่าพึ่งนับให้ถึงสิบครับนับดังๆหนึ่ง นับให้ถึงสิบตอนนี้เขายังซ่อนอยู่ครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสาม
พาร์ทนับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามพร้อม ไปหาเลยครับไปแล้วครับไป
ตรงนี้นะ
อยู่ไหนนะ
ซ่อนไหนนะ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนหาเร็วๆอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าไปหาเร็วๆระวังนะระวังนะระวัง ไหนค่อยๆเปิดนะโป้งนะ โป้งดังๆ
ป้อง
แล้วอีกคนนึงอ่า
โอ้แม่รู้ได้ไง
เอามันจะอยู่ไหนล่ะลูกมันก็อยู่แถวนี้แหละ
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่บอกไม่บอก
แม่ไม่ได้บอก
ไม่บอกเลย
ขายปลาร้าประสันปลาร้าบ่ได้ขายบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง
แม่มันไงอะแม่หาเปล่า
แม่ไม่ได้หาอะไรเลยอะครับ
นะนะป๊าปีนะ
หนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ต่อต่อด้วยหนึ่ง
โอ้ยไปติดตา เร็วเร็วมา คิวคิวไปเอไป
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ แปดเป็น
เกี่ยวไปตรงนั้นเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปตรงนั้นเกี่ยวไปตรงนั้นไปตรงนั้นไปตรงนั้น เออนั่งนั่งนั่งลงนั่งลง
เอาดี
เสียถามว่าอยู่ไหนนะ
นี่
อันเนี้ยเป็น
ๆห้ามบอกเขาว่าเราอยู่นี่ เงียบไว้เงียบไว้
โป้ง โป้ง
อื
จบแล้วตายแล้ว
ม
ตุยแล้ว
เห็นเหรอ
เห็นที่หนูไม่ไม่ก้ม
ดูเหรอ
ก็เตรียมให้แม่หน่อย
ป๊าปี้ป๊าปี้นับป๊าปี้นับป๊าปี้นับ
เหมือนเดิม
หนึ่ง
แม่
ครับ
ป๊าปี้นับ
ครับผม
เดี๋ยวป๊าปี้นับ
ไลฟ์ตรงไหนจ๊ะ
เดี๋ยวป๊าปี้นับ
เหมือนเดิมเปิดไฟให้หน่อย
เดี๋ยวแม่มันเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อันเนี้ยเป็น
แอบเร็วๆเขาจะมาแล้ว ซ่อนเร็วๆครับ อย่าเสียงดังนะ
คุกกี้ไม่น่าได้ขายแล้วเนาะ กี้
มามา
ให้แม่เป็น
ดูนี่
หนึ่งหนึ่งเหรอคะวันนี้
หนึ่ง
โป้งโป้ง
ที่นอนลง
ทำไมแอบที่เดิม
ชอบแอบ
ไปแอบใหม่
ชอบแอบตรงนี้
ไปแอบใหม่เกียวไปแอบใหม่เกียว หนึ่ง
ดีขายไหมดีท็อก
สอง
ดีท็อกขายไหม
สาม
ก็ดี
สี่
ปิดท้าย
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หาแล้วนะ หาแล้วเจอ โป้งโป้ง
ดีท็อกรหัสอะไรอ่ะ
ไม่มี
โป้ง
ไม่มีใช่ไหมให้ตัวแทนใช่ไหม
ใช่ ใช่ให้ตัวแทน
เกียวปิดตา นับหนึ่งถึงสิบเกียว
ไม่ถึงดีกว่า
อ่ะพี่จัดนับหนึ่งถึงสิบ มาเกียวแอบเร็ว เกียวแอบ ถึงยี่สิบยี่สิบ
หนึ่ง
เร็ว
สองสามสี่ ห้า
เกียวแอบเร็ว
ก้อยขอไม้หน่อยสิ
แปดเก้าสิบ
ถึงยี่สิบถึงยี่สิบ
นับให้นับให้ถึงยี่สิบสิลูก
ยี่สิบอ่ะนับใหม่ยี่สิบ
อ่า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ